ตอนที่สาม กรรมฐานหลวงปู่มั่น การฝึกสมาธิในระยะนั้น พระหนุ่มตั้งใจปฏิบัติอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอื่นใด มารบกวนจิตใจเลย ร่างกายก็แข็งแรง มีสติตั้งมั่น ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถ อาการ ยืน เดิน นั่ง นอน กินดื่ม ทำพูดคิด กระพริบตา อ้าปาก มองซ้ายมองขวา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด องค์ภาวนาก็เห็นชัดเจน กำหนดพุทโธ ลมเข้าออกชัดเจนมาก อานาปานสติชัดเจนมาก เห็นต้นของลม เห็นกลางของลม เห็นปลายของลม ชัดเจนอยู่ตลอดเวลา ประคองอารมณ์อยู่ตลอดเวลาโดยอัตโนมัติ สติตั้งมั่นเป็นอุปจารสมาธิโดยไม่ต้องนึก ไม่ต้องคิด อาการของลม ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ร่างกายตั้งตัวตรงอย่างแน่วแน่ เหมือนว่าสิ่งที่เราเห็นนั้น มีอยู่ตลอดเวลา เลือกทางเดินด้วยตนเอง เมื่อสมาธิตั้งมั่น กำหนดสติอย่างต่อเนื่อง จนเห็นเป็นนิมิตเกิดขึ้นมาอย่างทันที และก็มีภาพนิมิตของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ยืนอยู่ด้านหน้า ท่านมาสอนกรรมฐานอีกครั้ง สำหรับพระหนุ่มแล้ว ไม่เคยทราบมาก่อนว่า มีพระมหาเถระชื่อมั่น เพราะครั้งที่เป็นฆราวาส ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเช่นกัน แต่พอเกิดนิมิตเกิดเป็นภาพ พระมหาเถระเกิดต่อหน้า มายืนปรากฏต่อหน้าอย่างไม่คาดคิด ขณะนั้น จิตก็เกิดความสงสัย จึงถามขึ้นว่า ท่านเป็นใครมาจากไหน ท่านก็ตอบว่า ท่านชื่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แห่งวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร จิตก็ถามท่านว่า ท่านสอนกรรมฐานได้ไหม ถ้าท่านสอนได้ ช่วยกรุณาสอนให้ผมด้วยขอรับ ผมขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านหลวงปู่ หลวงปู่รับผมเป็นลูกศิษย์ได้ไหมขอรับ หลวงปู่มั่นตอบรับเป็นลูกศิษย์ และได้สอนวิธีปฏิบัติทันที ท่านก็สอนวิธีครองผ้าแบบลูกบวก ขณะที่พระหนุ่มนั่งครองผ้าแบบรัดอก หลวงปู่มั่นสอนการกราบเบญจางคประดิษฐ์ แล้วให้กล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยก่อน พระหนุ่มก็ปฏิบัติตามหลวงปู่มั่นสอน แล้วก็มอบตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่มั่นสอนกำหนดจิต หลวงปู่เริ่มสอนกรรมฐาน การกำหนดจิตที่ตั้งมั่นได้เร็วทำอย่างไร ท่านก็ให้กำหนดดูลมหายใจก่อนในเบื้องต้น ที่ปลายจมูก และสมาธิเบื้องต้น พอรู้ลมที่กระทบที่ปลายจมูก จิตสงบเพียงเล็กน้อย ท่านเรียกว่า นี่คือคณิกะสมาธิ แล้วเลื่อนจิตตามดูลมหายใจเข้าออกว่า ลมไปถึงไหน ให้มีสติรู้ตลอดลมเข้าออกว่า ต้นลมเริ่มที่จุดไหน กลางลมอยู่ที่จุดไหน และปลายลมอยู่ที่จุดไหน เมื่อเห็นลมละเอียดแล้ว ท่านเรียกว่า อุปจารสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ใดๆ ร่างกายก็ตั้งตรงมั่นคงสง่างาม จิตตื่นตัวรู้อารมณ์เบาสบาย กายหายไปหมด มีแต่เห็นท่อลมเข้าออก อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง กลางคืนเหมือนกลางวัน กลางวันเหมือนกลางคืน นั่งภาวนาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอาการเวทนามารบกวน เรียกว่า อัปปนาสมาธิ นั่งได้เป็นคืน ให้จิตอยู่ที่ตัวเราเสมอ ไม่ส่งจิตออกนอกตัว จิตก็เปล่งรัศมีเอง จนสามารถมองเห็นทุกอย่างที่ต้องการ นี่คือผลพลอยได้จากการฝึกสมาธิ แต่อย่างไรก็ตาม พระหนุ่มคิดว่า ท่านได้อำนาจของสมาธิ แต่ยังไม่ถึงจุดที่ท่านต้องการ และจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการ ทำให้ท่านตั้งใจฝึกธรรมไปเรื่อยๆ วิธีกำหนดจิตต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา ห้ามนึกหรือคิดเรื่องใดๆให้มาวุ่นวาย ตัดความอยากทุกอย่างออกไป อย่าให้มารบกวนจิต เพราะจะทำให้จิตไปยึดติดกับอารมณ์ที่เป็น การทำกรรมฐานต้องมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาทุกเมื่อ จึงจะเรียกว่าทำกรรมฐานที่ถูกและได้ผล คือผลจากการปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน หลังจากนั้น หลวงปู่ก็สอนกำหนดยืน ให้น้อมจิตดูการยืนของตัวเราก่อน แล้วให้นึกลงไปภายในกายสังขาร ที่เป็นรูปร่างกายภายนอก ร่างกายภายในให้ละเอียดชัดเจน อย่าให้จิตออกไปที่อื่น ให้รู้ว่ายืนอยู่ พร้อมกำหนดภาวนาว่า ยืนอยู่ ยืนอยู่ กำหนดไปเรื่อยๆ จนจิตเป็นสมาธิ ไม่มีเรายืน เป็นแต่เพียงรูปกายยืน เห็นเป็นเพียงธาตุยืนเท่านั้น นี่คือวิธีการยืนสมาธิที่ถูกต้อง หลวงปู่มั่นสอนเดินจงกรมให้พระหนุ่ม ท่านก็ได้แต่ทำตามที่หลวงปู่สอนในนิมิต หลวงปู่มั่นสอนว่า การเดินจงกรม จะช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่อารมณ์สมาธิ เมื่อเวลาเดินให้ภาวนาว่า พุทโธ โดยให้ก้าวเท้าขวาออกไปก่อน พร้อมยกขึ้นให้ภาวนาว่า พุท พอเหยียบเท้าลง ให้ภาวนาว่า โธ พอหยุดก็กำหนดว่า หยุดอยู่ หยุดอยู่ กลับอยู่ กลับอยู่ หรือกลับเลยก็ได้ ไม่ต้องบริกรรมคำภาวนาว่ากลับ ในขั้นต้นก็ทำอย่างนี้ พอเดินขั้นที่สองและขั้นต่อไป พระหนุ่มก็ทำตามที่หลวงปู่มั่นสอนในนิมิต ซึ่งพระหนุ่มก็ได้รับกรรมฐานจากหลวงปู่มั่นในนิมิตเท่านั้น และก็ทำตามที่หลวงปู่สอนแล้วก็ได้ผล คือทำให้จิตสงบง่ายขึ้น หากจะถามว่า ทำไมหลวงปู่จึงมาสอนท่านในนิมิต พระหนุ่มก็นึกย้อนไปในวันนั้น ก่อนที่ท่านจะนั่งสมาธิ ท่านคิดขึ้นมาเองว่า ต้องอาศัยบุญของครูบาอาจารย์ที่เก่งๆ มาช่วยสอนในพลังทางจิต ก็จะทำให้เรามีสมาธิดี และทำได้เร็ว พระหนุ่มเคยตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ามีบุญจะได้บวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ขอให้ครูบาอาจารย์ที่เก่งในการทำสมาธิ มาสอนในนิมิตให้ด้วยเถิด คงจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ ที่หลวงปู่เมตตามาสอน หรือเป็นแค่นิมิตธรรมดา และท่านก็บอกว่า ห้ามติดในนิมิต ห้ามติดในสุข ถ้าชอบปฏิบัติธรรม เพื่อไปสู่แดนพุทธภูมิ และได้ไปเป็นพระพุทธเจ้าด้วย พระหนุ่มอยากเห็นพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยอธิษฐานจิตในนิมิตนั้นว่า ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้ไปถึงแดนพระพุทธภูมิด้วยเถิด แล้วก็ออกจากกรรมฐาน ท่านสามารถจดจำวิธีการสอนของหลวงปู่มั่นได้ทุกอย่าง บัดนี้ความลังเลสงสัยในตัวหลวงปู่มั่น ได้มลายหายไปหมดสิ้นแล้ว คำถามที่ว่า หลวงปู่มั่นเป็นใคร มีตัวตนหรือไม่ ท่านก็ได้คำตอบแล้ว คงมีแต่ความตั้งใจในการปฏิบัติธรรม และความเพียรที่ยังคงอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในใจของพระหนุ่ม เพื่อวันนั้นในภายหน้าที่จะได้บรรลุธรรม และได้ไปพบเห็นพระพุทธเจ้าในแดนพุทธภูมิต่อไป